ดู นะคะเมฆสวยค่ะทุกคน สวยจ้ะ เมฆสวยนะคะนี่ค่ะ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะคะเกินอะไรอีกกี่นาทีเนี่ย นะคะคุณน่ารักก็ให้หัวใจพลังบวกหัวใจกอดๆมาขอบคุณนะคะผม นะคะแม่กำลังมองอยู่ว่าแม่เจออะไรอีก นะคะหลังฝนตกนะมันจะมีอะไรแปลกๆให้เราเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนนะ นะจ๊ะ เมื่อกี้ก็เจอไปแล้ว เมื่อกี้เจอไปแล้วนะคะฝนหยุดตกแล้วตีขับใช่ครับคุณน่ารักครับผมหยุดตกแล้วครับผม นะคะ เนาะแต่เราก็กลัวเขาลงอีกอะลงปอแปะอยู่ ลงปอแปะอยู่นะคะแล้วกลัวเขาลงปอแปะนะ เลยก็เลยต้องติดร่มมาด้วย นะครับขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันครับผม ไปดูซิดูซิ เผื่อมีอะไรแปลกๆให้เราดูอีกนะคะ หลังฝนตกนี่มันมีอะไรแปลกๆเรื่อยๆนะคะ โอ้ นี่ผ่านต้นปาล์มมาตั้งหลายต้นแล้วนะทุกคน ไม่เห็นเลยมีต้นเดียวที่เห็นดอกนะ นี่แต่ละต้นไม่เห็นดอกมีต้นเมื่อกี้นี่แหละที่เห็นดอกอ่ะโอ้โหสุดยอดได้เห็นดอกปาล์ม นะคะ ต้นนี้ก็ไม่เห็นค่ะดอกปาล์มไม่เห็นนะคะ เห็นแต่ช่อเฉยๆ นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ42ดวงใจนะคะ เนาะ ไปดูต้นนี้สิมีไหม มันยังที่แหม่มเดินช้าๆอย่างนี้เพราะว่า น้ำยังขังอยู่นะมันเป็นดินโคลนอยู่นะคะทุกคน มันเป็นดินโคลนอยู่นะ ตอนนี้ก็ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นช่อดอกเนาะนะคะ เห็นแต่ลูกนะคะ โอ้มีอยู่ต้นเดียว ป๊าด ให้เราเห็นอยู่ต้นเดียวนะคะทุกคน นะจ๊ะ เออสุดยอดเลยอะนะ สวยมากเมื่อกี้นี้ อ่ะวันนี้มาดูอะไรมาเห็นอะไรป่ะ แหม่มจะไม่เห็นไอ้นี่หรอกคุณธนง แหม่มจะไม่เห็นหรอกรังแตนไม่เห็นนะแหม่มจะเห็นรังไอ้นั่นอะ แมงย่างชิ้นนะคุณธนง แมงย่างชิ้นเยอะมากทำรังอยู่เนี่ย ชักใยอยู่แถวต้นปาล์มนี้เต็มเลยค่ะคุณธนงแมงย่างชิ้นอะนะ นะคะ ต้นนี้ก็ไม่มีค่ะต้นนี้ก็เพิ่งออกเอง นี่ต้นนี้เพิ่งออก ออกช่อแบบ ต้นนี้เพิ่งออกช่อแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ช่ออ่อนๆเนี่ยเห็นไหม ช่ออ่อนๆเวลาเขาออกนะสวยเนาะ แต่ทำไมออกมาแล้วทำไมเป็นสีนี้หมดเลยอ่ะ ทำไมเป็นสีดำหมดเลยอ่ะทำไมเขาไม่เป็นสีเขียวเนาะ เนาะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้เนาะอุ้ย ใช่ไหม ช่อดอกเขาดูดิ แปลกมากเลยอ่ะ นะจ๊ะ แปลก เนาะช่อปาล์มเราออกแบบนี้นะคะ พอออกมาแล้วกลายเป็นสีนี้ เป็นลูกหรือเปล่าเนี่ย แห้งหรือเปล่า ถ้าออกมาแบบนี้แสดงว่าดอกแห้งใช่ไหม ไม่เป็นลูกใช่ไหมอันนี้คือดอกตัวผู้หรือเปล่า หรือเปล่า นะคะผม คุณธนงดงโกงกลางสวัสดีครับคุณธนงดงหมามุ้ยสวัสดีครับ คุณธนงดงกล้วยเถื่อนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มาทักทายครับ นะครับ บ้านผมก็ปอกแปกปอกแปกอยู่ครับหนหวยจังเลยนะคะหนหวยจังเลยนะคะ ขอบคุณครับผม คุณธนงดงมาลุมขอบคุณครับคุณธนงดงตำแยขอบคุณครับ คุณธนงดงดอกไม้ขอบคุณครับผม นะครับที่มาทักทายครับนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าช่อตัวผู้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่เห็นเป็นลูกเลยอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้ช่อตัวผู้ใช่ไหมหรือว่าอะไร เนาะอันนี้คือแรกๆที่ออกเนี่ยออกเป็นแบบนี้ใช่ไหม